โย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  สวัสดีครับครับ ทุกท่านวันนี้ไม่มีอะไร นะ ไม่มีแรงเลยวันนี้ นะ ไม่มีอะไรอ่ะ ทุกคนครับวันนี้ผมจะมาเล่า ประสบการณ์ที่โรงเรียนของผม คือมีอยู่วันหนึ่งวิชาศิลปะ จำได้เลย เขาให้ present เหมือนหนังตะลุงอะฮะ สมาชิกของห้องผมเนี่ยมันก็ทำ เป็นตัวละครหนังตะลุงมา แต่ว่าเป็นอนิเมะที่มันชอบผมไม่บอกชื่อกัน แล้วมันให้ผมพาก ต่อคนทั้งห้อง แล้วครูศิลปะ ก็เชิญก็เรียก <laughs> เรียกนักเรียนเข้ามาดู โอ้โหอายเหลือเกินจำบทไม่ได้ฮะ หลังจากนั้นนะฮะ หน้าแตก วันนี้ไม่มีอะไรครับก็แค่นี้บ๊ายบายครับ